คีย์บอร์ด Magnetic Switch ตัวแรกจากแบรนด์ SARU จะทำถึงไหม คีย์บอร์ด gaming ที่ฮอตฮิตในหมู่เกมเมอร์นะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้น Mechanical Keyboard ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเกมเมอร์สาย FPS เนี่ยก็หันมาฮิตเป็นคีย์บอร์ดที่เป็น Magnetic กันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้เซ็นเซอร์ Hall Effect นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะทำได้ดีกว่าเร็วกว่า แล้วก็ทนทานด้วยนะ และที่อยู่กับครีมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่เป็น Magnetic Switch ค่ะ จากแบรนด์คนไทยกับ SARU Area 68 KX68 SE มาดูในส่วนของคีย์บอร์ด gaming กันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นขนาดกระทัดรัดมากๆเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นขนาด 65% มีปุ่มทั้งหมดอยู่ที่ 67 ปุ่มนั่นเองค่ะ แล้วก็สีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแดงที่ตัดกับสีดำนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูใกล้ๆนะจะเห็นได้เลยว่าเขาทำออกมาดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีไฟ RGB ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ ส่วน Keycap เนี่ยก็จะทำมาจากวัสดุ PBT Cherry Profile นั่นเองค่ะ ซึ่งถือได้ว่าทำออกมาได้ดีในราคา 1,390 บาทนะคะ เรียกได้ว่า SARU เขาทำถึงมาก ตัวสวิตช์นะคะก็จะเป็น Outemu Magnetic Switch นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกเลยนะที่ทาง SARU เนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้เป็นสวิตช์แม่เหล็กนะคะ แล้วก็เป็น Hall Effect Sensor ค่ะ เซนเซอร์นี้นะคะเมื่อเรากดปุ่มลงไปค่ะ ตัวแม่เหล็กด้านในเนี่ยก็จะเคลื่อนเข้าใกล้กับเซนเซอร์ที่ได้ถูกกำหนดระยะเอาไว้นะ เมื่อถึงระยะที่กำหนดนะคะ เซนเซอร์ก็จะแสดงผลออกมาเป็นการกดปุ่ม 1 ครั้งนั่นเอง อยู่ที่ว่าเราจะปรับที่ระดับไหนค่ะ คีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ สามารถปรับค่า polling rate ได้สูงสุดอยู่ที่ 8,000 เฮิรตซ์ค่ะทำให้สามารถควบคุมได้อย่างราบรื่นและก็รวดเร็วนะคะ ลดความหน่วงของคีย์บอร์ดได้ค่ะ และคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยยังสามารถปรับเปลี่ยนโหมดนะจาก Mac OS เป็น Windows ได้ด้วย มาดูฟังก์ชันของคีย์บอร์ดตัวนี้กันบ้างค่ะ บอกเลยว่าเขาออกแบบมาเพื่อเอาใจเกมเมอร์เลยนะคะ กับฟังก์ชันแรกเลยก็คือ Adjustable Actuation นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการปรับความตื้นความลึกของปุ่มได้ค่ะ ซึ่งสามารถปรับได้ตั้งแต่ 0.1 มิลไปจนถึง 3.4 มิล มาต่อกันที่ฟังก์ชัน Snap Tap นะคะ ฟังก์ชันนี้เนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อให้ความสำคัญกับปุ่มที่เรากดล่าสุดนะคะ ในขณะที่เรากดใช้งานปุ่มอื่นไปพร้อมๆกันค่ะ อย่างเช่นเพื่อนๆกดปุ่ม D อยู่ แล้วก็เปลี่ยนไปกดปุ่ม A เพื่อเดินไปทางซ้ายนะคะ เขาก็สามารถทำงานได้ทันทีทันใดเลยค่ะ เรียกได้ว่าถูกใจสาย FPS แน่นอน เพราะสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างไวเลย หรือจะเป็นฟังก์ชัน Rapid Trigger ค่ะ ก็จะเป็นปรับระยะการกดและปล่อยแป้นพิมพ์นั่นเองนะคะ คือสามารถปรับได้ตั้งแต่ 0.04 ไปจนถึง 2.4 มิลเลยค่ะ เพื่อการตอบสนองที่รวดเร็วนั่นเองนะคะ ใครที่เป็นสายแนว FPS นะ อย่างเกม Valorant เนี่ยต้องชอบมาก ๆ เลย และทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ custom ปุ่ม ปรับไฟ RGB หรือว่าฟังก์ชันต่างๆ ที่คลิปได้พูดไป ก็สามารถเข้าไปปรับแต่งได้ที่ SARU Software ซึ่งอยู่บน Chrome เท่านั้นนะคะ ซึ่งแบรนด์ SARU นะคะเขาก็จะมีคีย์บอร์ด custom ให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีคอนเซปต์ที่ชัดเจนมากๆเลยนะ อย่างที่อยู่กับครีมตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นในรุ่นของ Deep Sea KX88 นั่นเองค่ะ บอกได้เลยว่าสวยมาก เขามาในธีมใต้ท้องทะเลน้ำลึกนั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งสัตว์น้ำปะการังต่างๆ ที่มาเติมเต็มให้คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยสวยยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งจะมีให้เลือก 2 สีนั่นก็คือสีขาวแล้วก็สีดำและตัวนี้เนี่ยเขาจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ keycap เนี่ยก็จะทำมาจาก PBT Cherry Profile นั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วนี่เขายังมี keycap set ที่แถมมาให้ด้วยถึง 6 ปุ่มด้วยกัน เรียกได้ว่าสีสันเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนสวิตช์เนี่ยก็จะเป็น SARU Switch ค่ะ มีทั้ง linear แล้วก็ tactile ใครชอบแบบไหนก็จัดได้เลยมาพร้อมกับไฟ LED ที่ตัดกันสวยมากๆค่ะ การเชื่อมต่อเนี่ยก็ทำได้แบบ 3 แบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อไร้สาย 2.4G ค่ะ บลูทูธ 5.1 นะคะ แล้วก็แบบมีสายที่เป็น Type C ที่แถมมาให้ด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถใช้งานร่วมกับ Mac OS หรือว่า Windows ก็ได้ การใช้งานแบบไร้สายก็สามารถใช้งานได้ยาวๆด้วยแบตเตอรี่ 3,000 มิลลิแอมป์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเปิดไฟไปด้วยเล่นไปด้วยก็สามารถใช้งานได้ 4-5 วัน แต่ถ้าปิดไฟนะคะก็สามารถใช้งานได้ยาวมากยิ่งขึ้นเป็น 6-7 วันเลยค่ะ เรียกได้ว่าราคาก็คุ้มค่า 2,190 บาท ถ้าคีย์บอร์ดดีขนาดนี้แล้วเมาส์จะขนาดไหน เพราะฉะนั้นครีมก็นำมารีวิวให้พร้อมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเมาส์ MXB1 นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นเมาส์ gaming สีขาวเรียบๆแบบนี้เลย ประสิทธิภาพบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆค่ะ รูปทรงเนี่ยก็เป็นแบบ ergonomic นะคะ น้ำหนักก็เบามากๆอยู่ที่ 58 กรัมเท่านั้น การเชื่อมต่อนะคะก็จะทำได้ 2 วิธีค่ะ ก็คือการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะคะ ด้วย dongle 4K นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยทำให้การเชื่อมต่อเสถียรนะคะ แล้วก็หมดปัญหาเลยถึงแม้จะเป็นเมาส์ไร้สายนั่นเองนะ รวมไปถึงถ้าใครอยากเชื่อมต่อแบบมีสายก็ได้ค่ะ ด้วยสาย USB Type C สวิตช์นะคะก็จะเป็น Huano Blue Shell Pink Dot ค่ะ ส่วนเซ็นเซอร์นะคะก็จะเป็น PixArt PAW3395 นั่นเอง สามารถปรับค่า DPI ได้ถึง 26,000 DPI เลยค่ะ เหมาะกับการเล่นเกมและการใช้งานทุกรูปแบบ ยังไม่พอค่ะ เขายังมีการ collab กับ NHD นะคะ ออกแบบเป็นตัว grip tape สีสันสดใสน่ารักมาก ๆ เลย เข้ากับ character ตัวลิงนะคะ จาก SARU ค่ะ ก็คือชื่อแฮมนั่นเองนะ ตัวนี้แล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,690 บาท เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับคีย์บอร์ด Magnetic Switch ตัวแรกจากแบรนด์ SARU นะคะ ครีมคิดว่าเขาทำถึงมาก ๆ เลย แค่ดีไซน์เนี่ยก็ตอบโจทย์แล้วนะ ใครที่เป็นเกมเมอร์สาย FPS ต้องรีบจับจองเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดตัวอื่น ๆ จากแบรนด์ SARU อีกด้วย เรียกได้ว่าดีไซน์เนี่ยสวยโดนใจนะคะ การใช้งานก็ตอบโจทย์คุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดจากแบรนด์ SARU เนี่ยครีมได้บอกราคาไว้ข้างต้นแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้รับประกัน 1 ปีค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th นะคะ หรือว่า Line @jibonline สั่งครบ 3,000 บริการส่งทันทีภายใน 3 ชั่วโมงตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ